ตัวใหญ่นะ นี่ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ก็มุกครับไซส์กำลังงามนะครับรุ่นนี้ประมาณ4ตัวโลนะครับประมาณ
มันสิ
4ตัวโลไซส์กำลังงามตัวใหญ่หลายก็บ่ค่อยแซ่บมันยากนะครับ อันนี้ก็จะใช้ช้อนนะครับ หรือว่าบ่วงขูด เกล็ดมันออกก่อนนะครับ ปลาก็กำลังสดอยู่เพราะว่าฟ้าวครัวไว้ก่อนเนี่ยมันตายนะครับ มันสิเหม็นนะครับพี่น้อง ก็นี่นะครับวิถีลูกอีสานหากินแบบบ้านๆยามฝนตก ยามไร่ยามนาก็หาใส่เบ็ดใส่มองนะครับ การปูการป่านะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามที่เพิ่นว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับผม ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าว ไปหลายมื้อนะครับ ผมก็ไปก้านปลาประมาณ3มื้อนะครับ ก็ได้มามื้อละโล2โลมื้อใดได้หลายเนี่ยก็ประมาณเกือบ4โลนะครับ ก็เลยเอามาตากแห้งไว้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ตากไปแล้วนะครับ ที่มันเป็นนะที่มันแห้งแล้วนะครับ เป็นปลาแดดเดียวนะครับ ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับพอจะกินก็จะเอามาทอดกินกับตำบักถั่วแตงนะครับ ไปเมื่อวานในแห่งได้ตัวใหญ่นะครับ ประมาณ2ตัวโล แต่พอได้ถ่ายวิดีโอไว้ผมกลับมาดึกนะครับอาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะครับ ถือว่าช่วงนี้หมานอยู่ครับเพราะปลากำลังลงครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเป็นเพชฌฆาตนะครับ เป็นคนคั่วนะครับ
จนว่าเมาเนอะมื้อเช้านี่ก็ได้
จนข้าวปลาเราอะได้หลายกระจมบ่ได้กระจมนะครับ
เฮ็ด
ได้หลายครับว่าคานครัวคุณว่า นี่ครับพี่น้อง ผมมีขี้เลยได้ครับปลา
หัวแล้วแล้วมาเฮ็ด
มีแต่ไส้นะครับ
กินหมก
เพราะว่าปลามันช่วงนี้ไว้ง่ายครับผมมีขี้
เฮ็ดกินหมกแล้วผัด
เอาไปต้มกัน
ใส่หม้อไว้แล้วผัดมาเอือบบัดนี้
มันเลยนะครับ ภาษาอีสานว่าเอื้อบนะครับ
เอือบแล้วเราก็กินข้าว
เอื้อบภาษาไทยมันคือหมักนะครับ หมักปลาภาษาอีสานว่าเอื้อบปลานะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาปลาไปตากก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็จะลงให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ผมก็จะเป็นชีวิตประจำวันของผมนะครับ ตามชื่อช่องเป็น Notmoderndog Story นะครับ เป็นการ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ หาปูหาปลาเหตุการณ์เหตุงาน หรือว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดนี่ก็สิถ่ายลง YouTube ไว้นะครับเอาไว้เบิ่งให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับ ครับนี่ไอช่อนนะครับช่อนใหญ่นะครับ ยังสดๆอยู่เลยครับ <laughs> แค่เช้าครัวไว้นะครับอย่ามันตายมันขี้เน่านะครับผม นี่ก็ อันนี้คือไส้ปลาข้อนะครับ ก็เอาไว้ใส่ต้มนะครับแซ่บ บ่คาวนะครับมันบ่มีขี้นะครับ
อืม มีอันดำๆขี้มันอันดำๆนี่ขี้
บีมัน นี่ก็ปลาคอใหญ่ครับก็พอดีตัวเต็มกำนะครับ บั้งไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นต้อนก็ได้นะครับ เอาไว้นึ่งไว้หมกไว้แกงนะครับ ปลาบ่มีขี้เลยครับ มีแต่ไส้มันครับ ปลายามนี้ปลาเริ่มมันแล้วนะครับ
นี่นี่
เพราะว่าใกล้จะเกี่ยวเข้าแล้วปลามันลงนะครับ ปลาเริ่มมันแล้ว
เอาอ้าย
ครับนี่ก็เป็นปลาเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ผมไปก้านนะครับ พอดีขังไว้แล้วมันตายนะครับ ปลา โดนซ่อม สักนี่มัน ตายไวนะครับ มันสิบ่ยืนนะครับ ก็เลยแม่มันก็เลยคั่วแล้วก็แบะไว้นะครับทำเป็น ตอนเป็นตอนแล้วก็เอาไปตากแห้งหรือว่าทำเป็นตอนเป็นตอน เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เพื่อที่เอาไว้เฮ็ดกับข้าวนะครับ แล้วแต่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังก็ตาม เพราะว่าถ้าขังไว้นานมันจะเหม็นนะครับ ตรง รอยที่โดนซ่อมแทงนะครับ มันจะเปื่อยแล้วมันจะเหม็นนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นชิ้นใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ส่วนปลาคอน้อยนะครับ ก็จะแบะเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ครับตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็ล้างปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็ เก็บใส่ไอ้ตลับพลาสติกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นสิไปหาหมอแต่เช้าตั้งแต่6 โมงตอนนี้ก็ตี 5แล้ว เดี๋ยวกลับมาจังสิขัวตากแดดไว้นะครับ ก็ ได้หลายอยู่ครับผมประมาณว่าง3 โลกว่าๆกับ4 โลกับรวมกับปลาขังครับ อันนี้ปลาตายนะครับ สิแบะเห็ดปลาแดดเดียวนะครับ ตากแดดมื้ออื่นบัด มื้อนี้บัดฝนตกอยู่ครับบ่รู้ว่ามื้ออื่นมันสิแดดอยู่บ่นะครับ
โต๊ะคำบรินั่นเลยมักใส่ตู้เย็นไว้เลย
ก็ ใช่ครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์กำลังงามนะครับ พอดีเต็มตลับพอดีครับ ใส่ตู้เย็นไว้ครับ ครับอันนี้จะล้างนะครับล้างแล้วก็คั่วนะครับเพราะว่าถ้าบ่ล้าง <coughs> ขี้ดินอยู่ใน ปากมันนะครับเพราะว่าเอาแหลมซักเอาซ่อมซักนะครับ นี่คือปลาตายครับผมว่าง 2-3 โลนะครับประมาณนี้นะครับ มีแต่ปลากั้งนะครับกับปลาข้อน้อยนะครับปลาดุกบ่ค่อยได้ปลาดุกได้3-4 ตัวนะครับ แม่เพิ่นก็ล้างแล้วเพิ่นสิคั่วไว้นะครับแต่มื้ออื่นครับ แดดออกกระซิดย่างแดดเดียวนะครับ มานะครับผมพี่น้องมื้อนี้ ก็ ไปประมาณ4 ทุ่มนะครับเข้ามาประมาณตี 3พระทำวัดเช้าแล้วครับแจ้งก่อนก็เลยเข้ามา สุดยอดครับ นี่ก็จะเป็น ปลาขังนะครับ ปลาขังนี่จะรุ่นบิ๊กๆครับนี่มีตัวง่ายๆครับ ถือว่าโอเคครับ work ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ให้เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีคลิปดีๆนะครับก็จะเอามาลงให้ดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับหากิน มันๆครับผมพี่น้อง ปลาก็คั่วแล้วนะครับตอนนี้แดดเริ่มออก ต่อกับแมงวันเริ่มมาก่อกวนแล้วครับ
นี่
ต่อมันมักกินเหม็นๆขาวๆนะครับพอ
บ่แม่นเอา
ตากปูตากปลาแล้ว
บ่แม่นเราบ่เฮ็ดเนื้อกินได้เราบ่ไป
มันจะมาตอมนะครับ คือถ้าโบตากใส่ไอ้ที่ตากปลาหรือคอนโดปลาแบบนี้นี่มัน กินนะครับแล้วก็แมงวันก็จะตอมนะครับก็จะเป็นเชื้อโรคนะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็สะอาดนะครับผม ครับสวัสดีครับอันนี้จะเป็น ปลานะครับที่ผมไปหานะครับภาษาอีสานมันว่าไปก้านปลานะครับไป ได้มือละโล2 โลนะครับก็เลยเอามา แบะนะครับเป็นตัวเป็นตัวนะครับตากแดดตากแห้งนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ตากปลานะครับที่ซื้อมาจาก Lazada นะครับราคา80กว่าบาทนะครับลดราคาเหลืออยู่ประมาณ50กว่าบาทนะครับ นี่ก็ตากเพื่อป้องกันไม่ให้แมงวันเข้านะครับแล้วก็มันก็สะอาดนะครับเพราะว่า ถ้าตากใส่กระด้งใส่อย่างแมงวันที่ตอมนะครับต่อก็มากินนะครับพี่น้อง นี่ก็จะมี3ชั้นนะครับ แต่เสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ค่อย โดนแดดเท่ากับตากใส่กระด้งนะครับใส่กระด้งมันจะโดนแดด ว่าอันนี้มันก็จะมีบังแดดอยู่ เป็นร่มๆนะครับ มัน นานแห้งนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลานะครับ ที่ ผม ไปหานะครับก็ถือว่า แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผมพี่น้อง ก็คือ บ่ต้อง ซื้อนะครับในนามีปลาในนามีข้าวกันว่านะครับจะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมให้เป็น กำลังใจให้กันนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ